เฮียเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนพูดถึงคำว่าภูมิใจดูด บอกว่าธรรมดาธรรมดาใกล้การเลือกตั้งเขาก็ดูดกันอย่างนี้แหละพรรคไหนดึงดูดใจคนก็โยกย้ายกันไป ทำมาทำไปแกโทษระบบฮะ แกบอกว่ามันผิดที่ระบบดังนั้นมาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กันเถอะ นั่นแน่พี่เท้ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกใบนี้เป็นความผิดของรัฐธรรมนูญทั้งหมดและจะต้องเขียนใหม่ทั้งฉบับ ไม่นะ ถ้าเรื่องนี้เกิดจากรัฐธรรมนูญทำให้เกิดการย้ายพรรคง่ายๆจริงๆพี่แก้เฉพาะมาตราที่เกี่ยวข้อง พี่แก้เป็นรายมาตรา พี่อย่าเอาเงินประเทศชาติประชาชนไปสูญเสียกับการเขียนใหม่ทั้งฉบับ ทำประชามติอีกสามครั้ง พี่คิดว่าบาทสองบาทเหรอ มาตราไหนที่เป็นปัญหาก็แก้ที่มาตรานั้นสิครับหยุดเอาแต่ใจหยุดเป็นโรคฮ่องเต้ซินโดรม แก้ที่ตัวปัญหาก็คือนักการเมือง ถ้าระบบมีปัญหาชี้ให้ชัดว่าเกิดจากมาตราไหนแล้วใช้สภาทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาแก้ที่มาตรานั้นๆอย่ามั่วอย่าโมเมเด็กน้อย